มาแล้วค่ะซิมไทยรีเควสอยากให้ตาบายเล่นอันนี้ด้วยเพราะว่าเขายังไม่มีเพื่อนที่จะเล่นด้วยก็เลยจัดไปตาบาย Tell Sim Thai you can do for six rounds. They spin. Then you can do for six round. <laughs> I tell you, I can stand here and see more, but now you believe me. back to each other. Yeah. See, honey, babe, hello. Tell him Thai he he makes round. six round. If you want. <laughs> เฮลท์แอนด์เซฟตี้ชิมไทยได้เพื่อนเล่นแล้วค่ะวันวันวันแรกอะ่ะมา้วทีนี้ชิมไทยได้เล่นคนเดียววันนี้ตาบายมารับขอร้องเลยขอร้องตาบาย ตาบายเชื่อเล่นกับฉันหน่อยไม่มีใครกล้าเล่นแปลวก็ไม่กล้าเล่นจั <c oughs> ดไปตาบาย <c oughs> ตามใจหลานอ้ <c oughs> <c oughs> I <laughs> see him tired. <laughs> ราไม่กล้าเล่นค่ะไปลเล่นไม่ได้เพราะเป็นแป๋เ,เป็นโรคน้ําในหูถ้าเกิดหมุนนิดหน่อยก็ตายเลยจิมเพ้ก็ได้เล่นคนเดียวจังหวะดีมากเลยตาบายมารับพาก,กันไปเล่นโว้ย <laughs> บายจะชอบตามใจถ้าเกิดแบบว่าเป็นคล้ายๆกับไม่ไม่ได้ตามใจแบบตามใจแบบให้ให้ให้เขาเกเรนะคะตามใจแบบที่แบบว่าพาเล่นเพราะว่าเด็กก็เล่นเล่นอยู่แล้วเนาะแต่ไม่เล่นให้ไม่เล่นแบบว่าทําลายสิ่งของหรือว่าอะไรจะเล่นแบบนี้แกจะตามใจรักมากแกเลี้ยงแกเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเลยเนาะสินไทยอยู่เป็นยา ติดยายจ๋าติดตาบายมากตอนอยู่อังกฤษ <c oughs> <c oughs> I won't miss you over there, okay? <laughs> <laughs> you have to get that line. <laughs>

350เนี่ยเล่นได้ทุกอย่างเลยนะคะอยู่ทั้งวันก็ได้ไม่มีกําหนดเออมีกําหนดอยู่อันเครื่องเล่นนะ่ะอันนั้นนะ่ะหกรอบแต่อันนี้ไม่รู้ว่าจะได้กี่รอบอันเครื่องเครื่องเล่นอันนี้ได้เล่นได้เท่าไหร่คะเล่นไ,ไ,ได้กี่รอบฮะ <c oughs> ทั้ง350 <c oughs> คะ่ะสามเล่นกี่รอบก็ได้อ๋อเล่นกี่รอบก็ได้อ๋อไม่ไม่ไมกำจัดเวลาด้วย<อ>เล่นได้เท่าไหร่ก็ได้จัดไปเีย้ This one you can this one you can do anytime you want this one you can do anytime you want you can do all day you want you want all day yeah เพิ่งกินข้าวมาเดี๋ยวนะเพิ่งกินข้าวมาเดี๋ยวนะเมื่อใหญ่เพิ่งกินข้าวมา ดีนะเนี่ยตาบายมาเนี่ยสิงไพร์ผามี คนเล่นด้วยไม่งั้นอะ่ะไม่มีใครเล่นด้วยเลยเขาบอกว่ามาทําไมไม่สนุกเลยไม่มีใครเล่นด้วยมาวันนั้นแล้วก็ไม่กล้าขึ้นหรอกอย่างเงี้ย E aí ว้าวตื้นตื้ดอ่าเครื่องที่สองผ่านไปค่ะไปเลยเอามาๆก็ได้ลูก I'll let you drive. <laughs> <laughs> okay, I don't know. Uh-huh why you go together? why you not get a different one oh hi inila okay oh hi ha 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 เอาให้คุ <accurately S 2> ้มเลยไหนๆก็ซ <iri> ื Means, ้อตั๋วละไหนพากันยิงอะไรอะไรไปดูหน่อยซิ You. Oh. Oh. You, you have to shoot the flock and and uh, the blue oh. ขอบคุณครับเลยลูกขอบคุณครับเลยลูกครับเอาให้ครบเลยลูกเอาให้ครบเลย ครบเลยปะจัดไปอาให้ครบเลยอันนี้จะอะไรอันนี้จะเป็นยังไง

สนุกเขาละค่ะสนุกเขาละเออ <c oughs> จอนขอบคุณครับโอเค so this one you and t a m a ค can sit um, not need to sit next each each other นะ big one น eh? ะ Yeah. Yeah. <laughs> no. Sit down. on. Put sit bell on please. You know you need to put sit down on, no? Abai, bye, you can shoot him as well. Bye bye. Ta và Lan Ta bay pick up the ball Pick up the ball and shoot him yeah. You can't shoot him <laughs> Come here, this way please This way please <laughs> You have to pick up the ball first. Look, here we go. And now you shoot t h b a now. Shoot t h ball. หัแกสนุกใหญ่ค่ะสนุกใหญ่